ไอซื้อแดเหรอ โอ้ยเป็นขบวนเลยอะครับ กี่คันวะเนี่ย น้ำตกไอซือดอ เฮ้ย จำให้แม่นครับชื่อนี้ สวยมากเลยน้ำตก สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ ผมจะพาไปเที่ยวที่น้ำตก อากาศร้อนๆ ต้องไปหาที่เย็นๆซะหน่อยวันนี้ มากันเยอะเหมือนกันครับวันนี้ โอ้ย หมดครอบ นี่จานหมดครอบ ไม่ธรรมดา จานโนของเราสายเท หล่อเหมือนเดิม <laughs> ซิ่งเหมือนเดิมฟอโซ เดินทางกันต่อครับ ร้อนๆแบบนี้ต้อง แช่น้ำซะหน่อย โอ้โหเป็นขบวนนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนๆคนน่าจะเยอะแน่เลยที่น้ำตก รถเยอะมากเลย ตรงนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวครับ โอ้คนเยอะ ร้านนี้คนเยอะมากเลย เยอะเกินเราไม่แวะครับเดี๋ยวเราไปที่น้ำตกกัน โอ้โหเขาสูงมากเลย ถนนสวยดีครับ โอ้โหสูงมากเลย ขึ้นมาตั้งไกลแล้วยังไม่ถึงเลย ไกลเหมือนกันนะครับเนี่ย <laughs> ไอซื้อแดเหรอ โอ้ยเป็นขบวนเลยอะครับ กี่คันวะเนี่ย ไปครับอีกนิดเดียวก็จะถึงแล้วครับน้ำตก น้ำตก ไอซือดอ เฮ้ย จำให้แม่นครับชื่อนี้ อีก150เมตร โอ้โหมีรีสอร์ทด้วยครับ น่าอยู่ยังเลย เหมือนจะถึงแล้ว โอ้โห ตรงนี้เหรอ เดี๋ยวเราหาที่จอดรถก่อน ตรงนี้น่าจะจอดได้ ตอนนี้ทีมงานก็มาถึง ทาง เข้าน้ำตกเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไป ที่น้ำตกกัน
Kita tak bawa dah betul halah, pergi dekat pun macam ni, pergi mana pun macam ni. Kita tahu
บรรยากาศดีมากเลย ไปหาน้ำตกกัน น้ำตกอยู่ตรงไหน
น่าจะข้างบนครับ
ข้างบนเหรอ ตอนนี้เราก็ถึง จุด ชมวิวน้ำตกเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะไปลงไปเล่นน้ำกัน โอ้ น้ำตกสวยมากเลย นักท่องเที่ยวเต็มเลยครับ สวยมากเลยน้ำตก บรรยากาศเที่ยวน้ำตกวันนี้ก็จะประมาณนี้ครับ
มีเอนจินเบรกนี่ยอมแพ้เลย โอ้ระบบเบรก
คนเยอะมากเลย
วัยรุ่น วัยรุ่นยาบะ
อ๋อจะถ่ายรูป โอเคเดี๋ยวถ่ายให้ ไป รอบหน้าไปเที่ยวไหนต่อก็อย่าลืมติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ กลับบ้าน